ดีทุกท่านตอนนี้นะเราก็ทำทุกอย่างเสร็จแล้วเหลือ เหลือเอาหน้าต่างมาปิดไว้ตรงนี้นะทุกท่านนี่ นี่เอาหน้าต่างเหลือไว้ช่องเดียว นะหน้าต่างฝั่งนี้จะปิดปิดถาวรเลยนะทุกท่านปิดตายเลย เหลือไว้ให้เปิดด้านโน้นนะครับแต่ว่า เวลาพระมาเนี่ยจะให้พักห้องนี้นะทุกท่านนี่ เวลาพระมาเนี่ยจะให้พักห้องนี้ห้องนี้เนี่ยถ้ามาสองรูปพร้อมกันค่อยให้พัก ค่อยขนของออก นะถ้ามารูปเดียวนะโดยปกติก็ไม่ค่อยมีใครมาหรอก นานๆจะมีสามสี่เดือนจะมีโผล่มาที นะ เออ เอา เดี๋ยวเราจะมาคิดค้นวิธีการทำที่ปักกฎนะ เวลาพระมาพักเนี่ยท่านจะมีกฎมีอะไรมาเพื่อป้องกันยุงกัดเนาะ เออคล้ายๆมุ้งอะไรอะที่กลางมุ้งอะถ้าแบบเอาภาษาชาวบ้านอะก็คือที่กลางมุ้งอะเนาะ ที่กลางมุ้งของพระเนี่ยจะเป็นห้อยอันเดียวนะท่าน จะเป็นวงกลมห้อยขึ้นมาอันเดียว ซึ่งเราจะทำยังไง ไปลองเบิ่งดูเฮ็ดยังไง ไปคิดมึงดูเดี๋ยวให้ทีมงานออกแบบ เออ
แกนแกนอยู่ทั้งหมด
<laughs> เออนี่เหล็กมาแล้วนี่หรือว่าเฮ็ดเป็นตะขออะไรก็ ห้อยไว้แล้วก็แล้วเลยตัดเหล็กนี่เฮ็ด
เออเป็นตะขอแล้วเนาะ
ตัดเหล็กนี่เฮ็ดเป็นตะขอ
เดี๋ยวมีสายเดียว
สายเดียว
สายเดียวเป็นตะขอแล้ว
ตะขอมีกดเนี่ยมีมีสายเดียวเป็นกลมๆมุ่งเพิ่นนะกลมเลยก็มีมีมีห้อยตรงกลาง เออเพิ่นเพิ่นเพิ่นสิมัดอีกใส่หยังก็ก็บ่ฮู้แหละเส้นเดียว เออเพิ่น
เออกันเส้นเดียวให้ตะขอก็ได้
เส้นเดียว
ตัดตัวแล้วเป็นเครื่องหมู
อันอันไปวัดเบิ่งซะก่อนว่ามันมันส่ำใดเอาเอาสิเอาสูงส่ำใดสิได้ตัดถึก กระซั่นก็เอาอีกข้างนึงนะเฮ็ดเป็นตะขอเลยก็ได้เอาไปเกาะเทิงพุ่นนะ เอานี่นะเดี๋ยว
เพราะคำนวณเราบ่ต้องไปวัดคักปานนั้นดอก
เอาสิประมาณใด เอาแบบอันโต๊ะขึ้นยืนฮอดอะนะ ประมาณใดเครื่องนึงบ่หรือว่าตัดเครื่องเลย
เอาความสูงเนี่ยต้องเอาสูงยังน้อยเลยอย่าอย่าเอา
เอาเอาตัดเครื่องนึงเลยสั่นไป เอากะเอากะเอาประมาณเครื่องนึง
ประมาณสักสองเมตรห้าสิบ
เอาแบบปีนปีนเก้าอี้ขึ้นไปห้อยได้นะ เอาปีนห้อยอ่ะ
เอาสองเมตรไป
เออเอาแล้วแต่มัก ปีนเก้าอี้ขึ้นไปมัดอันขึ้นไปห้อยได้ เท่าไหร่ เออเอา
ต่ำไรก็บ่คักได้ต้องเอาแบบ
เออตำลายก็บ่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันสิเครื่องเด้ มันย่ำนั่นก็ สิลำบากอีก ไว้ใดมุมใดมุมนี้บ่หรือว่า ห้อยห้อยทางนี้บ่
นี่หอยอยู่นี่
ได้ไหม คือบ่ห้อยตัวเปนี่ลองลองตัวเปนี่มึงดู นี่นี่เนี่ยข้างๆตรงกลางนั่นเลย เออมองนั่นแหละ
เพิ่นเพิ่นต้องคำนวณเวลาเพิ่นนอนเพิ่นต้องอยู่นี่ต้องอยู่นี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 ่ตัวนี้
นี่บ่อยู่มองนี่บ่ฟังนี่บ่
นี่นี่แหละมองเป็ดเลยคือแบบนี้เออมันอยู่ทางเขาได้นี่เลยต้องต้องพี่เพิ่นนอนอยู่พี่
ประตูเนาะเออทางพูนเอาเอาลองเบิ่งเอาเอาเชื่อเสื้อตะซักเออนั่นแหละ
เออเขาอยู่นี่ได้อยู่นี่
ประมาณไหน วัดมึงดู
เอาตอนนี้เนาะนี่เนาะนี่เนาะ
เออ
เออ
เอา
เอาสูงก่อนเนาะ
เอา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 
ไปไปไป
ประมาณไหนมากมากไว้
เออนี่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 เดี๋ยวขึ้นมึงนี่
เร็วเร็ว
อืม
เพื่อง้อเพื่อยังกับตัดผมเพื่อมึงแบบเป็นนี่ นี่ประมาณนี้
อืมเอาเพื่องอเพื่องอ
ว่า นี่อยู่เนาะ
เออเอาเอาเอาเพื่องอน้ำเออเอาเอาจับออกมาบัดนี้ ตอนนี้กำลังทำที่ปักกดอยู่นะท่าน เดี๋ยวให้ทีมงานออกแบบเองเลยนะ เออทีมงานติ๊กต้องบ่ ได้
โอ้ย กูไม่ไปเปิดยังตรงนี้
เออ
นี่กูจะจะยุ่งอ่ะพ่อนี่
บ่แม่นตัดอยู่นั่นได้เพื่อ เพื่อเพื่อเฮางออีกเด้เฮาสิงอเฮ็ดตะขออีกเด้เพื่ออีกเพื่ออีก เครื่องนึงเลยค่อยว่า มันสิได้บ่เสียของ เออเออเอาเอาเอาโอเค นำบัดนี้
อ้วนอยู่ใส่หัวกิน อันละ
เอาตะซักจับ
เพื่อเพื่อ
เข้าใจบ่เพื่อ
เอา
เอาละบาดนี้ อืม
เอาหัวเอาหัวสดตีมึงง้อได้ไหม โอ้คน
งอไม่เป็น
โอ้เป็นคนกินเขาเป็น
อ่ะตะซักแล้วเป็นแผนกงอ
โอ้
งอมาดามบ่ อืมเอาได้แล้วนี่ข้างนึงแล้วนี่ อืม ส่วนข้างนี้กะ อืม
อ๋อ พระเอกเอ็มวีบ่
ได้แล้วทุกท่านที่ ห้อยกด
พระเอกคือผู้ร้ายนะแต่ว่าส่วนมากผู้ร้ายหลายกว่า
เอา
พระเอกพวกมันเลย
เอาเอาฟังนี่เด้อเอาฟังพี่ไปเกาะเทิง
ใช่ไหม
เอาลองดูนะทุกท่านว่าที่ ห้อยกดเราจะเป็นยังไง
โจรวะจะไปเอกยังไงนี่
เอา
ถูกไหม
หาเบิ้งสิได้ขนาดได้ตำแหน่งบ่
เข้าไปได้ดิ
เฮ้ยเข้าได้
เอาได้เอาพี่ก็ได้นี่เดี๋ยว
ลองเบิ้ง ได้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 ลองคอยคำนวณแล้ว
เอาไปกันนะ
จะไว้จะไว้
จะไปจะไป
ให้ตาซักขึ้นนะ
หน่วยแล้วอย่างนี้
โอ้ยบ่ได้แล้วคือ
แล้วเป็นเตียวแล้วอย่างนี้
เออ ฮันดี งัดเข่าเออ ฮันดี ฮันแล้ว สูงพอดีเนาะนี่เนาะ โอ้พอดีบ่ต้องปีนเก้าอี้เลยเนาะถึง
บ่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 
เออพอดีถึงเลยเนาะนี่เนาะ เออ
ประมาณบางสองเมตรกว่าเลย
เอา อืม โอเค ตัวต่อไป เฮ้ยห้องสิเบาตัวนี้เป็นแบบแล้วบ่ฮะ ห้องนั่นนะ
เอาเรื่องพระผมอยู่ห้องนั้นแล้วผมพ่อแล้วมันจะห้องเดียว
ฮะก็บ่เฮ็ดร้อยสองห้องรถเพื่อรถไปหยัง เอาเฮาเฮ็ดเอาไว้แล้วเฮาเกาะทิ่มไว้ข้างนี่เนาะ เนาะเฮาบ่ต้องไปห้อยแบบนั้นก็ได้ เฮาเกาะเอาไว้ข้างๆนี่เอาเฮ็ดคือกันซะ ตัดประมาณมองมองโค้งๆนะมองนะ
เฮ็ดกินไว้ซื่อ
เฮ็ดทำทำ ทำทิ้งไว้เฉยๆเพิ่นบ่พักห้องนี่ก็บ่เป็นหยังเพื่อเพื่อมาพร้อมกันสองรูป เออ
ผมจะได้ตีเต็ม
ให้นอนนำเก้าอี้เลยบ่ เออเอา ตอนนี้เรากำลังทำที่ห้อยกดนะท่านหรือว่าห้อยมุ้งเนาะ เออ ของของพระนี่เพิ่นสิเป็นกลมๆพี่น้องแล้วก็มีหูหูห้อยอยู่ตรงกลาง เออของพระเพิ่นสิใส่แบบนั้น เออตอนนี้ร้อนนะทุกท่าน เหงื่อแตกเหงื่อแตน ดีตากันเลย เอาแค่มองนี่นะ นี่นี่เอาแค่มองนี่มองนี่ เอาแค่มองนี่ก็พอนี่ อ่ะจับจับจับ
เป็นอีกน้อยน่ะ มองมือพุ่นน่ะเอามองมือด้วย
โอ้มันสีบัวไก่พอบัวบัวลายปานใดแล้วโอ้ยยาวแล้วนี่มันสิยาวกว่าตัวนั้นเด้
งอกขึ้นจังว่า
เอาโอเคนี่สำนี้เอา
อะไร
เอาเอา นี่พอนี่ละเอาน้ำรถ พอ โอ้นี่ก็ได้ตัวนี้
เออหัวขนาด ต้องงอนและแห้ง นั่นเขาหูมันจะเข้ายาก
มันเขาหู้ยากบ่มันก็สิหลุดยากคือกันล่ะ อืมอ่ะอันนี้ฟังห้อย ฟังหนึ่งก็สิเป็นห้อยกับคานเนาะ
อีกนอนก็มี
ป่า
แสดงดำหน้านอนก็มี
ว่าน้ำหน้ายืนบ่
ฮะ
ว่าน้ำหน้ายืน
อ่ะแต่ซัก
โอ้
เอาไปห้อย
เอาไปห้อยไว้
เอา
เอาใส่
เอาไปห้อยไฟฟ้าหัน
ห้อยไฟฟ้า
บ่ได้เกี่ยวกับตัวไหนคือกัน
เอ่อตัวตัวนี้นี่ยังไม่ได้ติดตั้งเพราะว่า
ไฟฟ้า
มันมีแต่เก้าอี้มียังเต็มอยู่ เพื่อเพื่อฉุกเฉิน
ไฟฟ้า
เออ
เนี่ยหอยฟ้าอะไรเนี่ย
ห้อยเทิงพุ่นเอาเทิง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 
อะไร
เนี่ยนะแจพุ่นแจพุ่น เออห้อยไว้นี่พระถ้าพระมาเทิงพุ่นนะ แปรพุ่นนะ เออนั่นแหละนี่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 ทางนี้ทางนี้ ทางนี้เอออันนั้นละเออ เออเพิ่นอยากใส่เพิ่นก็เอามาห้อยอยู่พุ่นบัดนี้ เพิ่นอยากได้เพิ่นก็ปลดเอาเพิ่นเฮาเฮ็ดให้แล้ว เออ
แต่แต่เดี๋ยวนี้เนาะ ไม่ได้ไหน
เออคันว่าให้อันมากลางมุ้งให้ก็สิบ่แม่นดอกเนาะ อ่ะเรียบร้อยทุกท่านที่ปักกด
ศาสนา
นะครับมีที่ปักกดประตูล็อกได้แน่นหนาถาวร นะครับเดี๋ยวก็จะปิดรูตรงนั้นนะ เอฟ ซี คอมเมนต์มาเยอะนะท่าน เออปิดรูข้างบน นะครับข้างบนมันมีรูอยู่เนาะเดี๋ยวแอบส่องคนในห้องน้ำ เออเดี๋ยวจะมีการปิดให้
น้ำเอายังเขาเด้อมันสิเสียเด้อน้ำมันนั่นเด้อ
เออ เอาเดี๋ยวจะปิดรูให้หมดเลยนะท่านตามที่ เอฟ ซี แนะนำมา สิบ่เหลือให้มีมงมงมงซ่องดอก เนาะ สิบ่เหลือให้มันซ่องดอกเนาะ
ปิดสองโลกเหรอ
ปิดให้เบิด
สองโลกเหรอ
บ่แล้วปิดเฉพาะหูน้อยๆนะมองห้องน้ำนะ
ปิดคนละตั้งมันบอกเออแต่ว่าปิดสองโลกจะคนเจ็ดบาทเท่าไหร่
เออ เออ ว้า ปิดสองลมก็บ่มีลมเข่า อัพเด้อ
ตัวนี้ยิ่งสรุป
เออเอาตัวนี้ยิ่งใส่นั่นเลย เห็นเลขน้ำนะ เออเอา ก็เบาตัวมันงามกว่านี้นะ <laughs> มีแต่เลขตัวนะ เออเอา